ห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ อ่า อ่านี่ก็ญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับเยอะมากนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ญาติธรรมท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น นะครับ เตรียมยกน้ำแล้วพี่นะ หลวงตามาถึงยกน้ำเลยนะครับ นั่งรอแล้วพี่นั่งรอเลย กับวันนี้หลวงตาท่านพักจำวัดที่โรงเรียน บ้านผาบ่องนะครับ
โมง
ครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน เตรียมถวายเลยนะพี่นะ นี่ก็ หลวงตามาถึงยกน้ำนะพี่นะ หลวงตามาถึงยกน้ำนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ เตรียมยกเลยนะครับ
น้ำขึ้นนะครับถวายต้มยกนะครับถวายต้มยก
ยกน้ำไว้ก่อนนะครับยกน้ำถวายท่านนะครับ
ยกนะครับ น้ำแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับน้ำแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับ อ้อยเนาะ อ้อยเนาะ
โรงเรียนผาบ่องนี่อีกไกลไหมพี่ เพราะประมาณกิโลพี่
และแบ่งเป็นน้ำมงคลได้นะครับ
หนึ่ง อ๋อครับผมตอนเย็นหลวงตาท่านจะพักที่นั่นนะพี่นะ
มงคลที่บ้านนะครับ
เตรียมยกน้ำนะครับ
ยกน้ำไว้เลยครับ ยกน้ำไว้
สสตางค์เก็บไว้นะครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับเก็บปัจจัยไว้นะครับ
ปัจจัยไม่รับนะครับ
ปัจจัยไม่รับนะครับเตรียมยกนมขึ้นนะพี่นะ ยกยกกล่องนมขึ้นพี่อ่านั่นแหละครับผม นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นวิว นะครับเนาะเป็นโค้ง ภูเขา นะครับต้นไม้อยู่ด้านบนนะครับเนาะ กลัวแต่ เวลาฝนตกดินสไลด์นะครับ ต้นไม้จะโค่นลงมานะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงบ่าย นะครับซึ่งจากจุดนี้ไปก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน คุณยายเดินตามหลวงตามา
ถอดหมวกเลยครับหมวกเลย
ถอดหมวกครับคุณยาย ยกขึ้นครับคุณยายยกขึ้นเลยครับ
อ่าสาธุนะครับขอบแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ
โอเคครับ โอ้ยยายเดินมาไกลมาก
ข้าวมาโกรธแล้ว
คุณยายเดิน
เอาหลวงตายกให้หมดเลยไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านนะคะ
ดอกไม้ไปทำเย็นเนาะ ครับอย่าลืมอย่าลืมตอนเย็นไปทำวัดเย็นนะครับอ่าตอนเย็นมะละกอ มะฮง
เป็นน้ำมงคลที่บ้านของเราก่อนนะคะจากหลวงตา
บ้านผาบอก
นี่นะครับบ้านผาบ่อง บ้านผาบ่องตำบลผาบ่องอำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อ่าตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์มาถึงบ้านผาบ่องแล้ว
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลย
นะครับ
แล้วไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้มนะครับมองหลวงตานะครับมองหลวงตา เอามองหลวงตาด้วยนะครับมองหลวงตาเลย
หลวงตาผ่านแล้ววางน้ำได้นะครับด้านหลัง
สามนะจ๊ะ
ปัจจัยไม่รับนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะครับ
สี่
น้ำแกะเป็นน้ำมงคลได้นะครับผม
พุทธมาถึงแล้ว ห้าโมงครึ่งนะครับเจอกันห้าโมงครึ่ง
วางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยหลวงตาผ่านแล้ววางได้เลยครับด้านหลัง ครับผม
ยกถวายเลยนะครับยกถวายเลยนะครับมีไหมจะถวายยกขึ้นเลยนะครับ ขึ้นมาหมดเลยครับ
สาธุสาธุครับ แก่น้ำได้นะครับแก่น้ำเป็นน้ำมงคลได้นะครับ แม่เก็บพวงมาลัยไว้บูชาพระที่บ้านนะครับพวงมาลัยหลวงตาให้คืนนะครับ ครับก็ขณะนี้ก็ หลวงตาท่านได้ธุดงค์มาถึง ด่านตรวจผาบ่องนะครับ ด่านตรวจผาบ่องนะครับเนี่ย ถึงด่านตรวจผาบ่องแล้ว
เป็นของจากหลวงตา
นะครับ
ลงมาเร็วไป เร็วมาเดินตามเร็วไอ้หนุ่ม
เดินตามจะได้บุญ
นี่ก็ เจ้าหน้าที่ที่ด่าน ตรวจผาบ่องนะครับ แล้วก็ พี่พี่ทหารนะครับ
เงยหน้าขึ้นเลยนะครับเงยหน้าขึ้นเลย
เอาน้ำวางเลยครับ เอาไปเป็นน้ำมงคลก็ได้นะคะสองสามขวด
เรียนต่อกันเนาะ
เขาจับ
ทีนี้เนาะลุงเนาะเออเดี๋ยว โอเคนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
เออจับจับรวมกันเลยเออนั่นแหละ
โอ้น้ำจากหลวงเห็นไหมโอ้มีเนินไหนของของฝากจากหลวงตาเด้อ ต้มเลยทำไมนี่ น้ำมันงาเนาะ
น้ำมันงา
น้ำมันงา
ดอกไม้เก็บไปบูชาที่บ้านเลยนะครับ
ทำอาหารได้ไหม
ได้ค่ะ
ดีจะได้ครับดีแล้วน้ำมันงา
ต้องทำให้น้ำมันงา
เอาไปทำกับข้าวได้นะครับท่านบอก
ถวายไหม
ทำทำให้สุกก่อนใช่ไหมครับผมอ๋อครับผม
หลวงตา
อ๋อครับผม
เอาขนมมาขอบคุณค่ะลูก
เออน้ำมันงาเด้อไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับ
ลายเสือ
ค่ะขอลายเสือกับงาจ้ะ
เออลายเสือกับงาเนาะ
ก็จะมาแยกตรง ด่าน ด่านตรวจผาบ่องนะครับนี่เป็นสามแยกก็จะเลี้ยวซ้ายครับ
เอานมให้น้องๆด้วยเด้อเอานมให้น้องด้วยนี่ลุงนะ
อ๋อ นี่ตัวเล็กเอานมให้เด็กด้วยเด้อนี่เนี่ยนั่งรออยู่ตรงนี้เนี่ยเอานมด้วยนะครับ
แบ่งไปน้ำมงคล
ที่ไปไว้ไปไว้ทำมงคล
ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ